สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่อง พรีวิวเรียวเรียว วันนี้ผมจะมาพรีวิว มือถือนะครับ iQOO แซด เก้า หรือ ซี เก้า ที่เราซื้อมาพร้อมโปรช่วง ลาซาด้า หก นะครับ หก เดือนหก อ่า คราวนี้เราจะมาแกะดูว่าสินค้าข้างในมีอะไรบุบสลายไหม ผมได้โปรมาเอ่อจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ช่วงนั้นผมกดได้ประมาณ แปดพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ผ่าครึ่งเลยผม อ่า มาดูกันได้ อ่า ลองดูข้างใน รุนแรงสักหน่อย เพราะว่าแพ็คอย่างดี แพ็ค แพ็คดีจริง ต้องบอกว่า ว้า ข้างในเป็นยังไง โอ้ รุนแรง รุนแรง เขย่ากันเลยทีเดียวโดนกล้อง อ่ะ มา ด้านใน ห่อมาเป็น บับเบิ้ลแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาดูด้านในนะ โอเค มีโปรดีนะทุกคน เพราะว่าถ้าซื้อผ่าน Shopee หรือ เอ่อ ผ่าน Lazada มานะ ผมได้โปรลดมาก็เกือบ สามพัน อ่ะ นี่ ด้านในเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห กล่องสวยงาม เนี่ยนะครับ ผมซื้อมา ตัวนี้เป็นตัวแรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ อ่ะ หลังจากนี้เรามาแกะกันเลยนี่เปลี่ยนบรรยากาศ ปกติผมจะไปที่ร้าน รอบนี้ผมก็อาจจะลองสั่งมา อ่า ลองมาดู เห็นไหมครับ ซีล ซีลยังไม่มีรอยแกะอะไรนะ เครื่องใหม่ อ่า ตอนนี้ผมจะแกะซีลออก ด้วยการใช้มีดฟ้าผม เรามาดูข้างในกัน ตัวเครื่องนะครับ อ่ะ ที่ผมสั่งเป็นสีดำนะครับ ตอนแรกผมจะเอาสีเขียวนะ แต่ผมเปลี่ยนใจเพราะดูว่าแบบว่าสีดำมันดูนี่เลย โดนแสงแล้วมันเหลือบๆเห็นไหมครับ ตัวเครื่องสวยมาก สวยมากนะครับ ตัวเลนส์กล้องการออกแบบด้านข้างเห็นไหมฮะ โอ้โห สวยเงาวับ ไฟแฟลช มอดี้ ด้านบนนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะ จากโรงงานที่ดูนะครับ ติดฟิล์มมาจากโรงงานแล้ว ตัวลำโพงแล้วก็ตัวช่องใส่ซิม เดี๋ยวผมเปิด อ่า เครื่องสักพักหนึ่งนะครับ อ่า แล้วเรามาดูด้านในกล่องว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ น่าจะดูหลายคลิปไปแล้วนะทุกคน อ่า เคสเนี่ยเป็นเคสใสนะครับ เคสนิ่ม เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่าโอเคไหม แล้วก็มีใบรับประกัน fast charge แปดสิบ วัตต์นะครับ หัวใหญ่นะ มันเหมือนมันใหญ่กว่าของ เอ่อ หรือว่าอาจจะใกล้เคียงกับตัว ถ้าตัวเดียวกับ V V สามสิบ อ่ะ โอเค สายชาร์จ โอเคนะครับ นี่ เป็น A to C นะครับ เข็มจิ้มซิม อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมา เอ่อ ในส่วนของการตั้งค่าเครื่อง ตั้งค่าเครื่อง ถ้าใครซื้อเครื่องใหม่ๆนะครับ ตั้งค่าเครื่องเป็นภาษาไทยนะครับ เริ่ม ตั้งค่าเป็นไทยแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูไปพร้อมสเต็ปพร้อมกัน อันดับแรกผมจะยังไม่เข้าก่อน จะข้ามไปก่อนนะ โอเค เพื่อความรวดเร็วนะครับ มีสกงสแกนลายนิ้วมือ เราข้ามไปก่อน อ่า ถัดไป ใช้ปุ่มสามปุ่มหรือแบบนำทางนะครับ ผมเลือกเป็นปุ่มสามปุ่มนะครับ อ่า เพราะด้วยหน้าจอใหญ่เนาะ อยากใช้กดอย่างเงี้ย แค่นี้เราตั้งเสร็จแล้ว โอ้ ว้าว ใช้ครั้งแรกก็จะประมาณนี้ครับ เฮ้ย ซูมได้ด้วย ภาพหน้าชัดหลังเบลอ snapshot นี่อยากจะบอกว่ามันลื่นจริง อ่ะ เดี๋ยวไปที่ตั้งค่า เพราะว่าเปิดเครื่องครั้งแรก เราอาจจะต้องมาเชื่อมต่อก่อนนะครับ แล้วก็มาอัปเดตนะครับผม ส่วนตัวนำทาง ปุ่มสามปุ่มผมจะสลับข้างหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดฝั่งนั้นเท่าไหร่ ผมจะถนัดเป็นแบบนี้นะครับ อ่า โอเค เราก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi อ่า อ่า เรียบร้อย เชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าช่วงแรกถ้าเราเปิดใช้เครื่อง ส่วนใหญ่ผมจะมาตรงนี้ก่อน เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อ่า เพราะว่าผมจะมาลบมันออก อ่า พวกฮอตฮอตทั้งหลายเนี่ย อ่า ตั้งค่า แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ อ่า ออกนะครับ อ่า แล้วเอาอันนี้ออกต่อครับ เพื่อไม่ให้มันสร้างฮอตก็คือเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเราว่ามีอะไรออกมาใหม่ อะไรออกมาใหม่ที่เราแบบนั่นกัน อ่า พอเราออกไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสบาย อ่า เนี่ย ต่อไปก็คือเป็นการอัปเดต อ่า ก็ผมจะส่วนใหญ่ผมจะอัปเดตแบบนี้ก่อนนะ ใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด เจน สาม ที่เรารู้กันนะครับ อ่า Android สิบสี่ ซอฟต์แวร์นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก อ่าจอมันสวยมากนะ เดี๋ยวดูการตั้งค่าจอ การแสดงผล ป้องกันดวงตาอัตโนมัติ อ่ะ พอ อันนี้ผมชอบตรงที่ว่าเวลามันมืดเนี่ย มันก็จะปรับแบบนี้ได้นะครับ สีหน้าจอ อ่า อันนี้จะมีค่าถามปฐมมืออาชีพ สว่าง อันนี้ผมเลือกมืออาชีพก็คือประมาณ มันปรับอัตโนมัติ อ่า refresh rate สลับอัจฉริยะ หรือจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตลอด เอาจริงนะผมอยากจะลอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตลอดเหมือนกัน เพราะว่ามันจะต่างกันไหม แต่ว่าก็ใช้เป็นเริ่มต้นก่อนแล้วกัน อ่า อัปเดตระบบ อ่า เห็นไหม เพราะว่าถ้าเปิดเครื่องมาต้องอัปเดตระบบก่อนนะ เนี่ย มันมีปรับความเหมาะสม พาร์ทเสียง ระบบซอฟต์แวร์นะครับ ถือว่าดาวน์โหลดไว้นะเนี่ยทุกคน อันนี้แบบแกะกล่องเลยนะ อันนี้เพียวๆ ผมแค่มาลองอัปเดตให้ดูเฉยๆ แล้วก็แกะกล่อง ส่วนในเรื่องเล่นเกมหรือด้านอื่นๆอาจจะลองให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวลองมาทำอัดหน้าจอแล้วลองมาโพสให้อีกทีหนึ่งนะครับ ห่างหายไปนาน แต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าผมรีวิวด้วยแล้วก็ซื้อมาใช้เองด้วยนะครับเรื่องนี้ เพราะผมมองว่าทั้งเรื่องแบตแบตเตอรี่ หกพัน เรื่องเอ่อระบายความร้อนแผ่นระบายความร้อน Cooper Cooling ของเขาคือมันมันระดับ หกพัน ตารางมิลลิเมตรนี่คือมันใหญ่มากอะนะ เรื่องความร้อนน่าจะหายห่วงแล้วก็ชาร์จเร็ว กล้องอาจจะไปลองที่หลังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผมจะได้มีโอกาสได้แบบรีวิวรุ่นอื่นๆอีกต่อไปนะครับผม จากกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเล่นเกมมันจะเป็นยังไงนะกับ iQOO ซี เก้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ